สบายดี สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สบายดีเอฟซีทุกคน น้องบูม โอ้ย ลูกสาวข่อยมาแต่หลกก้าอยู่นาป้าเมา ตากฝนมา มื้อนี้สาวแพงพักผ่อนเนาะพี่น้อง ซักผ้า ซักผ้าแล้วก็พักผ่อนนำ เพราะว่าแล้วนาเจ้าของเมื่อวานนี้ ไปเอาเถ้าต่อเนาะ ตื่นมาหัวเจ็บเบิดแอว เบิดแข้งเบิดขา ก็เลยหยุดพักผ่อน ซักเสื้อผ้าไปนำเนาะ ให้น้องบูมไปแทนมื้อนี้ โอ้ย พายุเข้าอีกแล้วพี่น้องเอ้ย โอ้ ลูกค้ามาซื้อของเมือบ่ได้ เฮ้ย เฮ้ย เอาไปค้างหม้อนึ่งขึ้นแล้ว ถอกข้าวใส่หวดแน่ นึ่งข้าวพี่น้องเอ้ย นึ่งข้าวแลง 6 โมงแล้วแหละ ฝนกะคันค่ำส่ำนี้มาโลดเนาะ ป้าดำกับสาวจ่อยกะบ่ทันเห็นผ่านกลับไปเลย บ่ทันเห็นผ่านหน้าบ้านเนาะพี่น้อง เอาว่าปลุกมาปรับ โอ้ย ป้าดำกะ ยังสาวจ่อยบ่คือย่างว่ำๆ เมือแหละ ป้าดำกะเมือต่อ ย่างต่อเลย เออ <laughs> สาวนิว เบิ่งสิไปส่องเบิ่งป้าดำก่อน เออ
เมือก็บ่ได้
แน่ บ่เห็นสนซ้ำ สาวจ่อยก็ย่างว่ำๆ กำลังว่าคือบ่เห็นผ่านเมือ บ่เห็นผ่านหน้าบ้านเมือ บัดหันกลับมาเห็นสาวจ่อยวิบๆ ป้าดำแหว่เข้ามา หมอนิวไปไสแหละ สงสัยเมือทางนี้มันใกล้
เอาเมือนาไปแล้วนอนอยู่นา
เอานอนอยู่นา
นอนอยู่ตูบอยู่นา บ่ได้เข้าเมือจักเทื่อดำนา
เออ นอนอยู่ตูบ
นอนอยู่ตูบอยู่นา
แม่ใหญ่ทองนี่แล้ว
ดำนา
เอาเจ้าแล้วแล้วบ่แม่นติ
เออ ออกกล้า หากะซ้ำไฮ่นามื้อนี้สามไฮ่
กล้าเหลือหลายบ่
บ่ ก็บ่หลาย พอดีหั้นแหละ เอาหั้นเอานี่แหละ มันประกาศตั้งว่ามันสิลกกาออกมันเบิด
ตกคู่มื้อพี่น้องเอ้ย พายุเข้า คัน 5 โมง 6 โมงแล้วตกแล้วเนาะ
ตกแล้ว ถ้าเริ่ม 3 โมง 3 โมงครึ่ง 4 โมงแล้วได้ยินแล้วมันมาโลด
สบายดียามเช้าต่อนะพี่น้อง เมื่อคืนนี้ฝนตกอย่างแรงเลย ขึ้นเดี่ยวเลยเด้อ มันหักลงมา เมียปลาได้
โอ้ย สิบอกกูลงดีกว่าเว้ย
เออ หลานเขยเจ้าก็ได้ตีนหักไปแล้วนี่
ฮะ
หลานเขยเจ้าตีนหักไปแล้วนี่ อันน่ะ ง่าไม้พาหักลง
ดีสิ
เออ
เอาไปขึ้นก็ได้นะ
พ่อเฒ่าดูพี่น้อง เพิ่นมาขึ้นเอาหมากอีสัง หมากลำไย นี่นะนี่ หลานเขยเจ้าขึ้นไปแล้วนี่แล้วมา มันหลีลงเบิดง่าเลย เหาะลงขึ้นทางจีนนี่ ว่าเจ้านะมันบ่ได้ว่าแต่เหาะแล้ว สันหลังหมุนแล้วละเจ้าคันลงอะ
มันสูงเกิน
สูง
โอ้ย ลงแล้วกูสนามมันหมื่นเปียก สบายดีพี่น้อง ขึ้นหมากลำไยหลาน ป้ากองอยู่ลังกะสีพี่นาง
เออ มันแมง
พี่น่ะ
ข้างนอกนี่เบิดแล้วบ่ ยังเนาะ
ยังเบิด ยังเบิด
ยังอยู่ ป้าเนาะ ยังพอได้อยู่ได้กินอยู่
ยังพอได้กินอยู่
สุกไปนำ กินไปนำ สุกไปนำ บางพวกก็สุกบ่ทัน มันหล่น
คู่มื้อได้พ่อเฒ่านี่
ฮะ
พ่อเฒ่านี่กินคู่มื้อ
พ่อเฒ่ากินคู่มื้อ
อาเทื่อ อาเทื่อ
โอ้ย เสียดายเด้ มันหล่น
แม่นอยู่
โอ้ย เบิ่งหา น่ะ จักมันเป็นอะไร สุกคือบ่สุกเนาะ ไปนั่งกินอยู่เตียงพุ้นละ ดำนาแล้วแหละ หัวเฒ่ากับสามสี่เลาะ
ใช่ สามนา มานั่งมันจะหล่นนะ
หมากตาล
เขาคือบ่แม่นเอาอยู่นี่ นี่มันหน่วยใหญ่นะ
มื้อนี้คือทรงเงียบแท้บ่ คนไปไสเบิดมื้อนี้
ไปไฮ่ไปนาเลยนะ
ยังไปไฮ่ไปนาอยู่เนาะ ยังบ่ทันมีไผแล้วหลาย
โอ้ย ยังหลายเลย
ละ มาพี่
ได้ดอกไม้ยังว่ากินนะนะ
นี่
โอ้มันบ่กินดอกไม้มันบ่กิน อย่างนี้
นี่
บ่มันบ่กิน มันบ่กิน
อีหลางัวซนเด้อ
มันบ่กิน
จะกินข้าวกับหยัง
ยังไหนอยู่ท่านได้กินนะ
ยังบ่ทันกินข้าวอยู่9 โมงกว่าแล้วได้ มันบ่กินก็ดีแล้วมันกินแต่หญ้าให้มันเหียนโลด
บ่กิน
บ่ตอนเฮาปลูกใหม่ๆนะเฮาเห็นงัวกิน
งัวเป็นบางงัวกิน
เอ อ
บ่แม่นงัวนี่
งัวเป็นบางงัว
เอาแม่นี่
นี่นะ กับต้นแป้งนัวนั่นงัวตัวนี้พอบ่กินงัวพื้นน่ะพอกินต้นแป้งนัว
เออ
ขวดเต็มร้อยนะ สุกจนนั่นนะ
นอนเจาะมันนั่น เออดอกไม้สีแดงคืองามแท้นี่
อยู่ในหน้าทางเมียลงไปปลูกเลย
ระบ่าวสีแดงนี่คืองามแท้เนี่ย แนวใหม่อยู่จักนี่
โอ้ยของเก่า
นะอยู่ในสวนนี่บ่เห็นมีงามจ้ะ ดอกไม้เต็มสวนพี่น้อง ข้าแม่นพอเฒ่าบ่โลกออกแห้งก็งามกว่านี้ ล่ะสิไปไสมาเล่นน้ำน้องเด้อ ละ มาอยู่เป็นหมู่น้องเด้อ ห้องอีหลาพี่น้องเอ้ยมันแล่นเขากลางบ้าน ว่าพอเฒ่าดูอันนี้เพิ่นปล่อยมากินเลย
ได้มาหน่อย ได้มาหน่อย
ล่ะสบายดีป่ะลูกละ
สบายดีหน่อยใช่จ๋าลุง
โอ้ถ้าเมกามาแต่ไทยนะ เมกาเอ้ย เมกา เมกาเอ้ย ไปไป
ไม่กล้ามีน้องแล้ว
มีน้องอยู่ซะ
มันปล่อยยืดดื้อ
โอ้งัวปลาลีกินหญ้าละเอียดคักเนาะ
นั่งเอาเลือดที่แดงหมดเลย
เออมันเป็นบาด
ใหญ่กว่านี้เถอะ
เปิดเบิ่งรถ บัดเอ้ย บัดเอ้ย สบายดี บัด บัดเอ้ย บัดเอ้ย บัด อาหันมาเบิ่งปลาลุงดู โอ้เห็ดหยังอะนะ หืม
ยูน่า อยากเล่นน้ำบ่ กระลงไปเด็กแม่
บอส เปลี่ยนสูตรใหม่แหละยา เบิ่ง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 ปลาลุงเด้อเบิ่งหนูอายนะพี่น้อง หนูอายนะเคินนะ อีหลาทองน้ำทิมละน้องซิมาเล่นอีกนี่ หนึ่งสองสามอ้าวขึ้นเฮือนอ้าว ละ กินข้าวกับหยัง
ไข่
หืม
ไข่ทอดไข่เจียว
ไข่ทอดไข่เจียว น่ะน่ะย่างไปเรื่อยๆไปหาเล่นย่างนะ ฮะ ป้าพูดเนียมไปหมักลำไยกองคืนอยู่ ไปใส่เลย เอ้ยอายกล้องเอ้ยโอ้ย วัดคนละเอ้ยวัดคนละ เฮ้ยใส่ วัดคนละเอ้ย <laughs> ญาตินี่น้องญาติ ญาติกล้องอายอาย วัดคนละเอ้ย วัดคนละเอ้ย ป้าน้องหล่ะป้าน้อง อ่ะป้าน้อง วัดคนละเอ้ย
มันจะอยู่จ้า
วัดคนละ โอ้ยอายกล้อง หล่ะอย่าเห็นน้อง วัดคนละ ย่านยัง เอา ล่มแต่แง่งลงแล้วพูอะ ย่านยัง ผู้มีแต่หมากลำไยเก็บนี่ละ นั่นบ่แม่นหมากละในหมากลำไยลงคอบ่นะ ฮะ เอาห้องป้าป้าดู เสียงใหญ่ๆ อ่ะห้องอีหลาดูอยู่นี่เด้นี่ห้องด้วย
โอ้
อีหลา
เยอะ
ยับออกไปพูนพูน ให้วัดห้องอีหลา อีหลา
เยอะ
อีหลา เฮ็ดหยัง
เฮ็ดหยัง
เอาห้องป้าป้าดู อ่ะ อ่ะห้องป้าดูห้องป้าผัดดู ห้องดู ป้าผัด ห้องดู
ดิ โน
โอ้ยเบิ่งเบิ่งเบิ่ง
เออ
โอ้ยมื้อนี้บ่มีเวียกมีงานพี่น้องเอ้ยถ่ายเล่นกับเด็กๆอยู่ในเฮือน บ่มีหยังหลาย บ่ได้ไหม บอส อุ้ย เอ้ย ตื่นยังคัง อ่ะ ฮ้องดู ฮ้องป๊าป๊าดู ป๊าป๊า
ว่าไง เอ้ย
ป๊าป๊า ฮ้องป้าเมาดู โอ้ย อย่าออกกันมึงดู โอ้ย อย่าออกกันนะเบิ่ง โอ้ย มึงปิดคลิปกัน ปิดคลิปกัน อ่ะ ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามแหน่เด้อพี่น้อง
สบายดี
สบายดี บ๊ายบาย บ๊ายบาย
เกิดอะไรนี่